สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Immortal Divine Realm เกมมือถือ MMORPG ภาพสไตล์จอมยุทธจีนแฟนตาซี เปิดใหม่ของทางค่าย X7 Game ตัวเกมมีภาษาไทยครับ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android สำหรับผู้เล่นใหม่ ทาง X7 Game แจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี 200 หยวนหรือประมาณ 1,000 บาทไทย แล้วก็มีส่วนลดเติมเงิน 65% แพ็คเติมเงินครับ แล้วก็แจกโค้ดอีก 3 โค้ดนะครับผม ใครที่ชื่นชอบเกมแนว MMORPG สไตล์จอมยุทธจีนแฟนตาซี ห้ามพลาดเกมนี้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าเล่นเกมพร้อมกันเลยครับณปัจจุบันก็จะมีให้เราเลือกเล่นนะผมทั้งหมด 8 อาชีพนะครับทุกคนนะ อาชีพแรกก็จะเป็นนักดาบนะครับ นักดาบก็จะมีสถิติพื้นฐานตรงนี้เนาะนะครับ ก็จะเน้นไปที่ควบคุมแล้วก็ DPS นะครับผมนะ เลือกได้เฉพาะตัวละครเพศชายนะครับผม ถัดมาพระครับผมหรือว่าเส้าหลินนั่นเองเนาะ เลือกได้เฉพาะตัวละครเพศชายนะครับผมนะ ก็จะเน้นไปที่ระยะแล้วก็ควบคุมเนาะ อาชีพถัดมาครับผม อันนี้จะเป็น กิโยตินคู่เนาะนะครับ หรือว่า assassin นั่นเองนะครับผมนะ เลือกได้เฉพาะตัวละครเพศหญิงนะครับ ก็จะเน้นที่ค่า DPS แล้วก็ค่า speed นะครับผมนะ อาชีพถัดมาอาชีพกาลีหรือว่ามือปืนนะทุกคนนะ มือปืนโลลิเนาะ ก็จะเน้นไปที่ค่า DPS แล้วก็ ค่าระยะนะครับผม เลือกได้เฉพาะตัวละครเพศหญิงนะ ถัดมาครับผมนี่หงอคงครับผมนะเซียนใหญ่นะครับ ใช้กระบองเป็นอาวุธเนาะ นะครับ ก็เน้นไปที่ค่า DPS ระยะแล้วก็ ค่า speed นะครับผมนะ โอ้หงอคงนะทุกคน ถัดมาผมก็จะเป็น หมอผีนะครับผมนะ หมอผีเนาะ อันนี้ก็ จะเน้นที่ค่า speed แล้วก็ DPS นะทุกคนเลือกได้เฉพาะตัวละครเพศชายเนาะใช้กระบี่ยาวเป็นอาวุธนะครับ ถัดมาก็จะเป็นอาชีพ สายเวทเนาะอันนี้น่าจะเป็นพวก summon พวกที่อัญเชิญพวกสัตว์ออกมาเนาะนะครับก็จะเน้นที่ค่า DPS ค่า speed นะ เลือกได้เฉพาะตัวละครเพศหญิงครับ อาชีพสุดท้ายครับผม รูบี้ครับอาชีพนักธนูนั่นเองเนาะนักธนูโลลินะครับทุกคนนะ ก็จะเน้นที่ค่า DPS แล้วก็ค่า Speed นะครับทุกคน มี 8 อาชีพให้เราเลือกเล่นนะ ใคร ชอบอาชีพไหนก็ลองเลือกเล่นดูนะผมจะเล่นเป็น อาชีพ หงอคงดีไหมหรือว่าจะเล่นเป็นกิโยติน เอาเป็น นักธนูแล้วกันนะครับผมนะแล้วก็ให้เราตั้งชื่อตรงนี้ครับ กดตั้งชื่อนะ ตั้งชื่อนะครับแล้วว่ากดสุ่มก็ได้นะ โอเคแล้วก็กด enter ตรงนี้ครับได้รับฟรี VIP 25 นะ มาแล้วครับผมโอ้โห ขี่ ยานมีดห่อเนาะแบบเท่ๆนะกดข้ามไปครับก็จะมีให้เราเลือกเนาะเป็น โหมดมุมกล้องนะครับผมนะ แบบ 3D แล้วกันนะ โอเค ภาพสวยจัดครับผม พูดคุย NPC ครับได้รับ ทรัพยากรได้รับอาวุธมาแล้ว มี cutscene เนาะ กดข้ามได้เลย เข้าสู่ระบบมา ต่อสู้กับบอลครับ ได้รับยามานะครับ มันก็จะโจมตีเราอัตโนมัตินะทุกคนนะ ซ้ายมือก็จะเป็นปุ่มบังคับนะครับด้านขวาก็จะเป็นปุ่มโจมตีแล้วก็ปุ่ม skill เนาะ ได้รับทรัพยากรมาครับด้านบน CP ตรงนี้ก็จะเป็นค่าพลังลบของเรานะ พูดคุย NPC ครับผมภาพสไตล์จอมยุทธจีนนะผสมผสานแฟนตาซีนะครับ โอเคขี่มามี ยานพาหนะเนาะเป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่นะครับผม เล่นแบบลื่นๆนะ เดี๋ยวพามาดูการตั้งค่าครับว่ามันมีตั้งค่ากราฟิก แบบไหนบ้างเนาะโอเคเนี่ยกราฟิกก็มีให้เราตั้งค่าอยู่4ระดับนะทุกคนนะ ผมตั้งค่าแบบสมบูรณ์แบบนะ แล้วก็เปิด60เฟรมได้ไหม เปิด60ไม่ได้นะครับทุกคนนะ ไม่ได้ครับทุกคนอันนี้ก็ ภาพสวยอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้นะ ในแอป X7 Game ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเราใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษา คลิกอัตโนมัติโหมดภาพซ้อนภาพโคลนเกมนะครับผมนะแล้วก็แจก gift code เนาะ สำหรับ gift code หาได้จากที่ไหนนี่ครับสวัสดิการตรงนี้ แล้วก็มาที่รหัสของขวัญถูกอ้างสิทธิ์นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นโค้ดเนาะ ที่แจกอยู่3โค้ดนะครับผมนะเราสามารถกด รับตรงนี้กดคัดลอกเข้าไปเติมโค้ดได้เลยนะครับ คัดลอกดูเนาะ สำหรับที่การเติมโค้ดก็น่าจะอยู่ที่ตั้งค่าตรงนี้มั้ง ข้อมูลเหรอ ยังไม่มีให้เราเติมนะครับทุกคนนะน่าจะอยู่แถวๆ feature ข้างบนนะยังไม่ปลดล็อกนะครับไม่เป็นไรเราเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วก็แจก200หยวนเนาะเป็นคูปองเติมเงินฟรีนะครับประมาณ 1,000 บาทไทยนะ เนี่ยเติมเงินได้เลยนะ โอเคขออนุญาตสอนวิธีการเติมเงินละกันเนาะ ให้เราเลือกแพ็คที่ต้องการที่จะเติมได้เลยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวให้มัน อันนี้ก่อน action มันก่อนนะครับ โอเค ให้เราหาแพ็คนะเดี๋ยวแป๊บนึง แพ็คเติมเงินเนาะตรงไหน เมื่อกี้ยังเห็นอยู่นะ ตรงนี้บ่ โอ้ไม่เห็นนะครับเดี๋ยว เราเล่นไปก่อน Training Room โอเคเข้าสู่ระบบ เล่นง่ายนะทุกคนเกมสมัยนี้เนาะมี auto นะครับ เราไม่ต้องเสียเวลาไปกด skill นะครับผม ครับเดี๋ยวรอให้แพ็คเติมเงินขึ้นมาก่อนเดี๋ยวผมสอนการเติมเงินใช้คูปองบัตรเติมเงินฟรีเนาะ 1,000 บาทไทยนะครับ อ๋อตรงนี้เห็นไหมครับ top up ตรงนี้เนาะกดติ๊กเข้าไปเนาะ ก็ให้เรากดเติมเงินเนาะ จะมีให้เราเลือกอยู่3แพ็คนะเราเติม 0.99 ดอลลาร์ก่อนกดติ๊กเข้าไปครับก็จะถามเราเนาะว่า ยืนยันการเติมเงินกดตรงนี้ครับ นี่ ซื้อด้วย Ruby ครับ นะกดยืนยันเข้าไปนะครับกดตรงนี้ รอมันโหลดนี่ครับเห็นไหมมันก็จะ ใช้คูปองให้เราเนาะ0 บาทนะครับกดยืนยันการชำระเงินครับ ปึ๊บนี่สำเร็จนะครับผมก็กด รับเนาะกดใช้ก่อนนะตรงนี้ เอา แป๊บหนึ่งนะครับ ซื้ออีกรอบหนึ่งครับ กดซื้อนะ ทำไมมันไม่ได้ อ๋ออันนี้เกมมันน่าจะดีเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะผมนะในการใช้คูปองก็มาซื้อตรงนี้นะครับอันนี้คนน่าจะเล่นเยอะนะทุกคนนะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาเดิน quest ต่อครับ แล้วก็จะมีพวก skill อะไรต่างๆเนาะนะครับระบบนะเหมือนเกม MMORPG ทั่วไปนะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนคลาสนะครับ skill class อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็จะมี character ตัวละครของเราเนาะ นะครับ การใส่ของการแต่งกายชุดแฟชั่นอะไรพวกนี้นะครับ ฉายาอะไรพวกนี้นะ มีสัตว์เลี้ยง การตีบวกอาวุธอะไรพวกนี้นะครับผมนะ สำหรับ เกมนี้เนาะ ตีบอสครับผมนะสำหรับ เกม Immortal Divine Realm นะครับผมเป็นเกมมือถือแนว MMORPG 3D จอมยุทธจีน ผสมผสานแฟนตาซีนะครับ เปิดใหม่ของทางค่าย X7 Game ตัวเกมมีภาษาไทยครับ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android แจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี 200 หยวนหรือประมาณ 1,000 บาทไทยนะครับ แจกทุกวันนะ สำหรับผู้เล่นใหม่เล่นได้สบายๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับ ขอเล่นเกม อย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ พอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Immortal Divine Realm แล้วนะครับ สิทธิพิเศษที่เราจะได้รับส่วนลดเติมเงิน 65% ได้รับคูปองบัตรเติมเงินฟรี 200 หยวนหรือประมาณ 1,000 บาทไทย แจกทุกวันนะครับ แล้วก็แจก gift code ทั้งหมด 3 โค้ดครับ ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ครับ ดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับ ติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ